อ่ะ อาจารย์แม็ก อ้าววันนี้ก็อยู่กับอาจารย์แม็กครับ กับเจ้า M6240 SUH เด กับ มือหนึ่งของทีมงานบุญรอดดำทีมครับผม เดี๋ยวผมมอไซค์ออกให้ก่อน สงสัยว่ามอไซค์ผมจะขวาง มาดูเจ้าหนุ่มมาแรงครับอันดับหนึ่งค่ายคูโบต้าครับ น่าจะมาแรงนะตัวนี้ M6240 SUH ครับ ระบบเขานี่ก็คล่องแคล่วว่องไวครับไม่ต้องสืบพี่น้อง เดินหน้าถอยหลังนี่โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ไม่ต้องหยุดรถครับสามารถใส่ได้เลย คนขับนี่ก็อาจารย์แม็กครับ มือหนึ่งของทีมงานบุญรอดดำทีมครับกำลังเก็บงานครับทุกคนกับดินเหนียวๆครับ ฝีมือก็ไม่ต้องสืบครับอาจารย์แม็กนี่ เห็นไหม คนขับนี่ สบายครับผม ระบบแบบนี้ ถ้าออกมาดันดินนี่สบายเลยครับผม คนขับนี่ไม่เหนื่อยครับ แต่ก่อนนี่แกเคยขับแต่ คูโบต้า M เอ้ย L47 สังเกตมือเขาแล้วก็ อันนี้เขานะครับผมนี่แกใส่แล้ว ไอ้หนุ่มมาแรงอันดับหนึ่งเย้ โหดินนุ่มๆครับนี่ ตรงนี้ที่หัวหน้าโจโรเคยโยนดินไว้นะครับผมเจ้าของที่ก็เลยให้เอาดินมาถมอีกนะครับผม เขาจะปลูกกล้วยแล้ว อันดับต่อไปน่าจะแต่งท่อนะครับผมแล้วก็เหล็กค้ำหลังคาครับ เจ้า M62 ของทีมงานบุญรอดดำทีมครับหรือว่าเฮียสานั่นเองครับผม ถือว่าคล่องแคล่วว่องไวครับผม ตอนนี้ก็เป็นการเก็บงานครับ ตรงนี้เขาก็เอาดินครบหมดทุกอันละ ทุกคันละ มาดูการเก็บงานของอาจารย์แม็กครับ แหมวันนี้ก็มาปะทะกับทีมงานหัวหน้าจรวยเลย แต่หัวหน้าจรวยก็มาคนเดียวครับผม เครื่อง4สูบเทอร์โบ control เริ่มเข้ามือแล้วครับอาจารย์แม็กครับ ตอบโจทย์กับคนขับมากครับผมคูโบต้าออกตัวนี้มานะครับผม ตีนข้างซ้ายนี่แทบไม่ได้ใช้ครับ เห็นไหม เสมอแล้วฝีมืออาจารย์แม็กนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผม ประสิทธิภาพนี่ตอบสนองครับ ไอ้หนุ่มรอเหลา <laughs> สั่งจอง3 เดือนครับคันนี้ครับ นี่กำลังเก็บงานครับผม อาจารย์แม็ก มือหนึ่งของทีมงานบุญรอดครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับผม ไปแล้วอาจารย์แม็ก อาจารย์ พี่แม็ก ไปนู่นเหรอ ไปนู่น ไปแล้วครับ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยครับ รถหกล้อไปจอดรออยู่นู่นแล้ว จวดจาดแล้ว อู้เร็ว เร็วเติบ ไปโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ